วันนี้ผมและน้องพานเดียวกับครอบครัวนะครับ เดินทางมาเที่ยวกันอย่างที่วัดอะไรครับน้องเดียว <laughs> วัดกลางคลองวัฒนารามครับ ซึ่งอยู่อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยา ซึ่งที่นี่นะครับมีไฮไลท์นั่นก็คือพระอุโบสถสีม่วง หรือโบสถ์สีม่วงนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ท่านเจ้าอาวาสของวัดกลางคลองวัฒนารามแห่งนี้นะครับ ได้ลงมือการริเริ่มการจัดสร้างด้วยตัวท่านเองนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากครับ ภายในอุโบสถนะครับ เป็นสีม่วงครับ นี่ครับ สุดยอดครับ พาแม่มาเที่ยวนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พาแม่มาเที่ยวนะครับ นี่ <laughs> พาแม่มาเที่ยวนะครับ มากับครอบครัวนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ พระอุโบสถสีม่วงนะครับ ภายในก็ประดับด้วยดอกไม้นะครับ ซึ่งเป็นเรซินนะครับ ครับผนังด้านบนนะครับ ก็เป็นสีม่วงนะ สวยงามมากนะครับ ประดับประดาด้วยไฟนะครับ โอ้สวยงามมากครับ ต้องมาเห็นด้วยตาของตนเองนะครับ หลวงพ่อท่านริเริ่มจัดสร้างเองนะครับ สวยงามมากครับ ที่เห็นประดิษฐานอยู่นี่นะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อพระประธานหลวงพ่อโป วัดกลางคลองวัฒนารามนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็คือท่านจะเอาพวกดอกดอกไม้ครับใบไม้แบบนี้ครับ ที่ท่านประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ แล้วท่านก็เทเรซินทับนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ และมีเนี่ยมีปลาทองด้วย ปลาทองปลาคาร์ฟนะครับ ที่พื้นก็สวยมากเลยนะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ นี่ที่พื้นนะครับ สวยงามมากเลยครับ
อะไรนะ
น้องพันเดียว สวยไหมครับ
สวยครับ
บอกให้ท่านผู้ชมฟังเลยครับ สวยไหมครับ
สวยมากครับ
สวยมากครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินลอดใต้ต้นโพหลังพระประธานกันนะครับ เราจะมาลอดใต้ต้นโพใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เดินลอดสามรอบด้วยกันนะครับ นี่ครับ จะอยู่ทางด้านหลังขององค์พระประธานนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ให้ครบสามรอบนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ สวยงามมากนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเดินตามมาครับ ให้ครบสามรอบนะครับ สวยมากเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ อลังการนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ใครที่มีวันหยุดหรือใครที่ว่างนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวชมพระอุโบสถสีม่วงนะครับ วัดกลางคลองวัฒนาราม อำเภอบางซ้าย จังหวัดอยุธยานะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับ นี่ดูจากอีกมุมหนึ่งครับ พระประธานหลวงพ่อโปนะครับ สวยงามมากเลยครับ พระอุโบสถสีม่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ อยู่ในช่วงระหว่างกำลังก่อสร้างนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ แต่ก็สวยมากๆแล้วนะครับ ภายนอกก็เริ่มมองเห็นสีแล้วนะครับ สวยนะครับ ประติมากรรมที่สวยมากครับ หลวงพ่อท่านเป็นคนริเริ่มจัดสร้างขึ้นมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ เป็นอะไรที่ อัศจรรย์มากนะครับ แล้วสวยงามจริงๆนะครับ ถ้าแล้วเสร็จคงจะสวยงามไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ มาร่วมสร้างพระอุโบสถกันนะครับ ทำบุญมากน้อยนะครับ ตามกำลังศรัทธา อืม สวยงามมากครับ